สวัสดีครับวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบสาม กับผมพีระพงษ์เฉินนะครับ ฟุตบอลวันนี้เนี่ยผมหยิบยกมาแค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะครับเป็นคู่ตีสามบิ๊กแมตช์เชลซีเจอกับแมนซิตี้นะครับจริงๆบอลวันนี้ก็มีคู่ที่น่าสนใจเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่เยอะเหมือนคู่เมื่อวานครับเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเตะกัน เกือบ หกสิบถึงห้าถึงเจ็ดสิบ คู่เลยนะครับ ผมเลยหยิบยกมาแค่คู่เดียวเท่านั้นครับด้วยสถานการณ์ตอนนี้คือผมไม่สบายเป็นหวัดนะครับกลับมาจากเที่ยวปีใหม่ก็โดนหวัดแดกซะแล้วนะครับน้ำมูกแล้วก็ไอด้วยนะครับตอนนี้ก็กินยาแล้วก็พักผ่อนเป็นบางเวลาแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ที่อยากรับทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนะครับผมก็จะมีให้ในกลุ่ม วี ไอ พี นะกลุ่ม วี ไอ พี ของผมเนี่ยผมก็จะลงทีเด็ดบอลมากกว่าวันละ สี่ถึงห้า คู่เหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นบอลเย็นนะครับบอลสดแล้วก็บอลเต็งนะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้นะครับ คู่คริสตัลพาเลซกับสเปอร์แล้วก็ อินเตอร์มิลานครับเจอกับนาโปลีแล้วผมก็จะมีให้คู่อื่นด้วยอีกสองคู่นะครับ ก็ไปดูได้ในคลิปเรียวนะครับส่วน วี ไอ พี เนี่ย ผมให้เป็นทางด้าน เอ ซี มิลานนะครับเป็นในเรื่องของสกอร์สูงนะครับ ยังไม่รู้เลยครับว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ สรุปผลเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ใน วันนี้นะไม่เกิน ไม่เกินช่วงของเที่ยง วันที่ หกนี้นะครับ อ่ะก็ไปรอติดตามใน shorts ได้เลยผมผมจะไม่สรุปผลให้ในคลิปเต็มนะผมจะสรุปผลให้ใน shorts นะครับก็กดไปที่ช่องของผมแล้วก็กดคำว่า shorts นะครับ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับมาดูคู่แรกวันนี้ของเราเลยนะครับสถิติในการพบเจอกันระหว่าง เชลซีแล้วก็แมนซิตี้นะครับ ที่เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับคือสามเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยซิตี้ชนะเชลซีหมดเลยนะครับทั้งสามเกมรวดแล้วก็เป็นการเก็บ clean sheet ได้ทั้งสามเกมด้วยครับแต่ว่าบอลคู่นี้เจอกันอาจจะไม่ค่อยออกสูงนะครับ มีโอมี over แค่เกมเดียวเท่านั้นครับก็ต้องย้อนไปเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนที่ห้านะครับส่วนสี่เกมล่าสุดที่เจอกันครับเป็น under หมดเลยครับออกเป็นสกอร์ต่ำ สามเกมที่ซิตี้ชนะครับเจอกันในลีกสองเกมก็ปีสองพันยี่สิบเอ็ดกับปีสองพันยี่สิบสองซิตี้ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นสกอร์เดียวกันเลยนะครับส่วนเจอกันเกมล่าสุดเป็นศึกคาราบาวนะครับซิตี้ชนะทางด้านเชลซีไปที่สองประตูต่อศูนย์ทำให้พวกเขาเข้ารอบต่อไปแล้วเจอกับลิเวอร์พูลพวกเขาก็ชนะลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ ขนาดเกมนี้พวกเขาไม่มีตัวหลักๆหลายๆคนนะครับเพราะว่าพักเป๊ปเอาจูเลียนอัลวาเรสลงอะไรเงี้ยครับคือ rotation นักเตะนะครับแล้วก็เอาฮาแลนด์พักมาเล่นในลีก แต่เกมวันนี้เป็นเกมลีกครับแล้วเกมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าซิตี้สะดุดนะครับไปเสมอคาบ้านให้กับเอเวอร์ตันด้วยครับตอนนี้แรงกระหายของซิตี้มันค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนเชลซีเองก็ค่อนข้างกดดันนะครับเพราะว่าฟอร์มห้าเกมโดยรวมที่ผ่านมานะครับ แบ่งเป็นชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมแรกเจอกับบอร์นมัธพวกเขาชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากกลับ มาในช่วงของพักเบรกทีมชาตินะครับ ส่วนเกมที่สองส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อหนึ่งน่าเสียดายนะครับทั้งที่ขึ้นนำก่อนด้วย หนึ่งศูนย์ นะครับเกมที่เจอนอตติงแฮมไม่น่าจะยากสำหรับพวกเขานะครับแต่ เกมรุกนี่ค่อนข้างตันนะครับทางด้านเชลซีนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านของเชลซีนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมโดยรวมแล้วก็ถือว่าดูดีนะครับมีแพ้อาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต่อไปเรามาดูผู้มาเยือนอย่างซิตี้กันบ้างนะครับซิตี้เนี่ย ก็ มีชนะสามนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมเกมนี้เสมอเสมอเอเวอร์ตันน่าเสียดายมากๆนะครับส่วนเกมแรกที่กลับมาจากในเรื่องของพระเบรกทีมชาติครับซัดลีดยูไนเต็ดไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับมีเจอกับลิเวอร์พูลก็ชนะมา สามสอง ด้วยนะครับความมั่นใจของซิตี้ผมน่าผมมองว่าน่าจะมีมากกว่าครับแต่ว่าบอลบิ๊กแมตช์แบบนี้นะครับอะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะครับ ฟอร์มของเชลฟอร์มของซิตี้นะครับ ห้าเกมโดยรวมที่ผ่านมาแล้วก็เล่นเป็นทีมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าสองเกมล่าสุดเนี่ยชนะหมดเลยครับ มี หนึ่งศูนย์ เจอเลสเตอร์ครับเจอกับลีดยูไนเต็ดก็ชนะ สามหนึ่ง นะครับ อันดับตารางคะแนนณตอนนี้ครับเชลซีอยู่อันดับที่สิบกดดันแน่นอนอยู่กลางตารางเป๊ะนะครับสิบหกเกมชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ห้ายิงได้ยี่สิบเสียสิบแปดครับบวกอยู่สองลูกนะมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนตามหลังอันดับที่เก้าอย่างเบรนท์ฟอร์ดอยู่หนึ่งคะแนนนะครับแล้วก็นำทางด้านคริสตัลพาเลซครับเป็นอันดับที่สิบเอ็ดอยู่ สามคะแนนนะครับส่วนซิตี้เป็นอันดับที่สองของตารางนะครับแข่งสิบหกเกมจะแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลแล้วก็น้อยกว่านิวคาสเซิลนะครับ สิบหกเกมของซิตี้ชนะสิบเอ็ดเสมอสามนะผมแพ้ไปสองเกมเกมรุกยิงไปทั้งหมดสี่สิบสี่ประตูครับส่วนเกมรับช่วงนี้รู้สึกว่าจะเสียประตูค่อนข้างบ่อยคือซิตี้ตอนนี้มีปัญหาเรื่องของเกมรับนะครับเสียประตูบ่อยมากนะครับ ก็เสียไปถึงสิบหกประตูนะครับมีอยู่สามสิบหกคะแนนนะครับนำอันดับที่สามอย่างนิวคาสเซิลอยู่หนึ่งคะแนนแล้วก็นำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยหนึ่งคะแนนนะครับแมนยูเมื่อคืนนี้ ซัดทางด้าน บอลมาไป สามศูนย์ นะครับ ส่วนซิตี้นะครับ เกมวันนี้ถ้าเกิดพวกเขาเก็บสามคะแนนได้พวกเขาก็จะมีสามสิบเก้าคะแนนครับทำให้ทำให้ตามหลังอาร์เซนอลอยู่แค่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นครับจะไล่กดดันอาร์เซนอลไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมด้วยความกระหายของซิตี้ตอนนี้เนี่ยผมถึงมองว่า ทางด้านเชลซีวันนี้เนี่ยน่าจะสู้ยากนะครับ เชลซีก็มีปัญหา หลายๆปัญหาเช่นกันนะครับ เชลซีวันนี้นะครับจะมาในแผนการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าเป็นคายฮาแวร์ตนะครับแล้วก็ต่ำลงมาหน่อยจะเป็นสเตอร์รี่ยืนคู่กับมิสันเมาส์นะครับส่วนด้านกลางนะครับก็โควาซิชจอร์จินโญ่ผมคูคูเรย่านะครับ เกมรับก็จะมี ชาโลบาซิวาแล้วก็คูลิบารี่ครับส่วนผู้รักษาประตูวันนี้ใช้ทางด้านเกป้าคนเดิมแล้วเกป้าก็อยู่ในช่วง top form ด้วยนะครับเนี่ยคือคู่นี้ผมจริงๆผมไม่ค่อยอยากเจอกันนะครับ คือซิตี้เนี่ยเจอเชลซีอ่ะมันมีเกมรอบชิงยูฟ่านะครับโอ้โหเสียดายมาก นะครับคือนิดเดียวซิตี้ก็จะได้แชมป์อยู่แล้วนะครับ มาเจอเชลซีแล้วโดนเชลซีซัดไปครับ คือคล็อปมาคุมทางด้านลิเวอร์พูลก็ได้แชมป์ทูเคิลมาคุมซิคุมเชลซีก็ได้แชมป์แต่เป๊ปตอนนี้ยังพาซิตี้ยังไม่ถึงฝันในเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับ แต่เกมวันนี้เกมลีกครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าความกระหายของซิตี้น่าจะสูงพอสมควรนะเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยทำคะแนนหายไปสองคะแนนเลยนะครับผู้รักษาประตูวันนี้ครับเอเดสันนะครับผมเป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติบราซิลนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาวันนี้ใช้ทางด้านเจ้ากาเซโลยืนคู่กับคายวอลเกอร์นะครับแล้ว เกมรับวันนี้ผมกองหลังจะเอาทางด้านสโตนมายืนคู่กับอาเก้นะครับปกติเป๊ปจะเอาอาเก้มายืนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแต่วันนี้จอห์นเซโลกลับมาแล้วนะผมก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับ ก็ทำให้เกมรับตอนนี้ของซิตี้อาจจะแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ส่วนด้านกลางนะครับก็ถ้าเกิดมาในรูปแบบนี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างแน่นนะครับเดอะบรอยโรดรีแล้วก็กุนโดกันนะครับ ส่วนเกมรุก แจ็คกิริตเนี่ยผมยังไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมองว่า วันนี้ถ้าไม่โฟเดนนะครับก็อาจจะเป็นแจ็คนี่แหละแต่ผมก็ยังเบียดผมก็ยังมีใจให้ทางด้านโฟเดนหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกสองคนนะผมหน้าเป้าเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเอลิงบราวฮาแลนด์นะครับแล้วก็ ฝั่งขวาจะเป็นเบโรซิวานะครับ ส่วนคนที่เจ็บตอนนี้มีอยู่สองคนนะผมสำหรับทางด้านซิตี้นะครับก็คือลาปอตกับ รูเบนดิอาร์ตนะครับเจ็บอยู่สองคนนะครับ รูเบนดิอาร์ตบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับส่วนลาปอตเจ็บในช่วงของ ข้างหลังนะครับกระดูกข้างหลังนะครับผม ส่วนทางด้านเชลซีเจ็บค่อนข้างเยอะนะผม เวสลีย์โฟฟาน่านะครับโรเบนลอฟตัสนะครับดิเจมโอ้โห เจ็บนี่กูเกือบสิบคนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหเจ็บเจ็ดคนนะผมสำหรับทางด้านอ่าเชลซีนะครับ ผู้เล่นเจ็บเยอะมากนะครับเบนชิเวลก็เจ็บนะครับเอ็ดเวิร์ดเมนดี้ก็เจ็บโอ้โหเจ็บเยอะนะครับผมสำหรับทางด้าน เชลซีนะครับก็ตัวเลือกค่อนข้างน้อยนะครับส่วนทางด้านซิตี้ตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะจูเลียนอัลวาเรสเองก็น่าจะพร้อมแล้วนะผมสำหรับเกมนี้นะครับก็อาจจะนั่งเป็นม้าสำรองนะครับ ก็คู่นี้นะครับผมขอฟันธงเลยดีกว่านะครับขอฟันธงที่ซิตี้แล้วกันนะครับให้ ชนะนะผมแล้วก็คู่นี้มองว่าน่าจะ ออกไม่ถึงสองลูกครึ่งนะครับก็ให้อยู่ที่ under ด้วยนะครับแต่ฟันธงจริงๆผมให้อยู่หน้าบอลอยู่ที่ซิตี้ครับก็ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับแล้วก็เน้นย้ำเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับส่วน ผลเนี่ยผมก็จะสรุปให้ ทุกๆวันนะครับใน shorts ของผมนะครับหลังจากบอลจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ